เป็นเรื่องจนได้ เต้ยจรินทร์พร คอมเมนต์ไอจีโบว์เมลดา ทำชาวเน็ตเดือด เป็นประเด็นร้อนแรงที่เกิดขึ้น และเป็นประเด็นที่แฟนคลับหลายคนกำลังจับตาความสัมพันธ์ของนางเอกสาวคนสวย อย่างโบว์เมลดา และพระเอกร่วมช่องอย่างอาเล็กธีรเดช ก่อนหน้านี้เพจดังใน เฟซบุ๊ก ได้โพสต์เรื่องราวทำเอาชาวเน็ตหลายคนโยงไปที่คู่ของโบและอาเล็ก และเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาในอินสตาแกรมของโบเมลดา เธอได้โพสต์ภาพของตัวเอง โดยหลังจากนั้นอดีตแฟนอาเล็กอย่างเต้ยจรินทร์พรได้เข้ามาคอมเมนต์ หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าน้องโบรู้ไหมตอนนี้มันว่อน YouTube แล้ว โบแฟนอาเล็ก แล้วเต้ยกับโบควรจะทราบว่าตอนนี้นักข่าวทุกสื่อหลายช่องมันจ้องจับตากันอยู่ กับที่เต้ยมาคอมเมนต์น้องโบก็เล่นไปเขียนลงคลิปกันหมด ว่าเต้ยอดีตแฟนเก่าอาเล็กไปคอมเมนต์โบแฟนใหม่อาเล็ก เพราะรายการสามแซบเทปที่โบไปออกรายการนั่นแหละ ตอนนี้มันโยงกันหมด เรื่องอาเล็กกับโบลุกลามเต้ย ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ